สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำบ้านย่านปทุมธานีนะคะสำหรับใครก็ตามนะคะที่กำลังมองหาบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้นนะคะ ในราคาเริ่มต้นประมาณ สอง ล้านต้นๆนะคะ ก็ขอแนะนำโครงการนี้เลยค่ะ โครงการภิรมย์ ปทุมสามโคกค่ะ มาในคอนเซปต์กับบ้านมีระดับที่ทุกคนเป็นเจ้าของได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมโครงการกันเลยค่ะ เชิญค่ะ ค่ะอันนี้จะเป็นบรรยากาศโดยรอบของโครงการภิรมย์ ปทุมสามโคกนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่เจ็ดตำบลบางเตยอำเภอสามโคกนะคะ ซึ่งใครเนี่ยที่สนใจบ้านทาวน์เฮาส์ราคา สอง ล้านต้นๆนะคะ ก็มาจับจองกันได้เลยนะคะ ค่ะโครงการนี้นะคะเป็นโครงการทาวน์เฮาส์บ้านใหม่จากบริษัท J and N Estate นะคะ ที่ปรับปรุงจากทาวน์เฮาส์รูปแบบเดิมๆนะคะ ให้เป็นทาวน์เฮาส์ที่มีความทันสมัยมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์หน้าตาบ้านนะคะ เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าตอบความสนองของลูกค้าได้อย่างครบครันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูภายในตัวบ้านกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้นหน้ากว้าง ห้า เมตรนะคะ จะจอดรถได้จริงๆ สอง คันเลยค่ะ ภายในบ้านเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ใช้สอยประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ตารางเมตรค่ะ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านที่ค่อนข้างกว้างมากเลยนะคะสำหรับทาวน์เฮาส์สองล้านต้นๆค่ะ